พุทธวจนะฉบับแก้กรรม หน้าที่ 21 อะไรคือกรรมเก่าและกรรมใหม่ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งกรรมทั้งหลายทั้งใหม่และเก่า กัมมนิโรธะ และกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย กรรมเก่าเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย จักษุ ตา โสตะ หู ฆานะ จมูก ชิวหา ลิ้น กายะ กาย มนะ ใจ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นปุราณกัมมะ กรรมเก่า อภิสังขตะ อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อภิสัญเจตยิตะ อันปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เวทนียะ มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมเก่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมใหม่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลกระทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ในกาลบัดนี้ อันใด อันนี้เรียกว่ากรรมใหม่ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ และน้อมนำไปปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลี หรือคุณแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับแก้กรรม หน้าที่ 22 ค่ะ